มาพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูเด็ดนะครับเด้อ ต้มเปรตปลาไหล ของหากินยากพี่น้องต้มเปื่อยเปื่อย เดือดอ้อๆเปื่อยๆนะครับ ปลาไหลอันธรรมชาติเด้อพี่น้องปลาไหลนาไปใส่เบ็ด ต้องเปื่อยๆจั่งซี้แหละครับ ใส่ขาอ่อนพี่น้องเอ้ยพุ่น ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ผมสิใส่ ผักตบท้ายเนาะ ใส่ผักอีเลิศลงไปพี่น้อง หอมคักขนาด ผักอีเลิศ สุดยอด
ไปอัน อาบน้ำ